ยุ่งนะครับเพราะว่าเราจะไม่ไปยุ่งกับเส้นที่ดีอยู่แล้วแต่เส้นไหนที่ บกพร่องอาจารย์ก็จะเข้าไปช่วยเสริมให้ นะครับ ต้องการจะถามอะไรไหมครับ มีปัญหาทางด้านปวดหลังบ้างไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ปวดนะ
ครับ
ให้ระวังเอาไว้นะเพราะว่าเส้นลงมาตรงนี้ยังไม่ลงไปสุดตรงนี้นะอนาคตให้ระวังเอาไว้แค่ระวังไว้นะ เส้น ลาภนะครับเส้นโชคลาภ การพูดคุยการติดต่อเจรจาสื่อสารอะไรเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็จะได้รับความสำเร็จด้วยเพราะว่าเส้นเดินทางของเราเนี่ยมาชนกับเส้นวาสนาพอดีเพราะฉะนั้นการเดินทางของเราก็จะทำให้เราได้ตังค์
อืม
นะครับมีเงินมีทองเข้ามานะครับนี่ฮะเส้นตรงนี้ แล้วก็ไปชนกับเส้นชีวิตด้วย มันก็จะทำให้ในส่วนของบางเรื่องก็ได้รับการสนับสนุนจากญาติพี่น้อง ถามอะไรไหมครับ
แล้วเงินก้อนได้เมื่อไหร่
ไม่นานอ่ะมือเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่นานเพราะว่าเส้นวาสนาที่มาจากตรงเนี้ยนะครับเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์เนี่ยนะครับแล้วก็เส้นอาทิตย์สวยๆแบบเนี้ยส่วนใหญ่เงินส่วนใหญ่ที่ได้มาเนี่ยส่วนใหญ่ได้มาจาก ญาติพี่น้องคนรู้จักนะ
อืม
ฮะเพราะว่าเส้นมันเนี่ย มันมาออกมาจากเส้นของ เส้นชีวิตนะฮะและตรงนี้เป็นเนินสุขเนินสุขก็คือญาติพี่น้องและบริวารขึ้นมาตรงนี้เลยเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะได้จากคนใกล้ชิดเงินอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมาแบบนี้ เดี๋ยวผมลง เสริมในส่วน